มื้อนี้ผู้ข้าพาพี่น้องมาเบิ่งถ้ำป่องนี่พี่น้องเอ้ย ถ้ำป่องม่วงคำแหละนี่หม่องนี้ หม่องนี้เป็นป่องขึ้นได้ นี่ นี่เป็นป่องได้หม่องนี้ ถ้ำอยู่เข้ามานี่เป็นป่อง โอ้ คุมริ้วบ่นี้ได้ นี่เป็นป่อง มีกกหยังกกไห้บ่นี่ นี่ คือมันแบบนี้นะถ้ำป่อง เอาเรื่องก็กุมริ้วแบบนี้ได้ เป็นถ้ำน้อยเข้าไปข้างในพู้นแหล้ว แสดงว่าแต่ก่อนสิเป็นถ้ำใหญ่อยู่ตามเบิ่งนี่ แต่ดินปิดไว้นี่ คือว่าเป็นถ้ำแน่นอนหม่องนี่ ข้างในพู้นแหล้ว แต่เขาเจ้าเอาดินปิดไว้เนาะ ถ้ำป่องเป็นแบบนี้ได้ ถ้ำป่องบ้านม่วงคำเป็นแบบนี้ นี่ กลุ่มริ้วเลย นี่ นี่คือถ้ำป่อง หม่องนี้เป็นป่องเด้ หน้าอันในถ้ำอันนี้ อันนี้ผู้ข้าสิพาผู้ติดตามไป ไปเบิ่งถ้ำพวงก่อน ถ้ำพวงอยู่ตัวหน้าจ้ะพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นแบบนี้เด้ คือบริเวณนี้ก็เป็นเมืองเขาเจ้าแล้วหม่องนี้ เจ้าเข้ามาทางหลังเมืองเขาเจ้าเนาะ หน้าเมืองทางพุ้นเด้ หน้าเมืองบดทางพุ้นเด้ หม่องนี้ผู้ข้าเข้ามาทางหลัง นี่คือเขต เขตถ้ำพวงเลยพี่น้อง ถ้ำพวง บริเวณนี่ บริเวณนี้คือถ้ำพวงเลย ลุงผู้ข้าจะไปทางไหนแล้วบ่เห็นลาว ผู้ข้ายังถ่ายถ้ำนั่นถ้ำนี้บ่แล้ว เพิ่นแล้วก่อน เพิ่นก็ซักเสียเพิ่นก่อนปะผู้ข้าบ่ นี่แหละถ้ำพวงเลยพี่น้องนี่ บริเวณนี้คือหม่องผู้ข้ายืนนี่ก็เมืองเขาแล้ว เข้าเมือง เข้าเมืองเขาเจ้าได้นี่ ขออนุญาตถ่ายทำมาได้อัน เจ้าอัน เจ้ายามประตูเมืองไง แม่นแนวใดก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ ดูแลทางประตูเมืองเนาะ นี่คือทางใน นี่ใน ในเมืองเพิ่นได้ ถ้ำพวง ย่างมาพุ้นคือประตูเมือง ทางตะเวนตก เขาเจ้าว่าแนวนี้ แต่ก่อนพระบ่ได้อึดเขาหม่องนี่ เป็นฮูเป็นฮอย มีแต่หม่องพระตะกี้เขาเนี่ย ถ้ำพวงนี่พระหลาย พระตะกี้พระโบราณเนาะ นี่แหละถ้ำพวงบ้านม่วงคำพี่น้องตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยเลยนี่ นี่คือประตูเมืองบางบด แต่ม่วงก็ประตูเมืองบางบด บาดนี้ พระธุดงค์นั่นก็ว่า ประตูเมืองบางบด พระธุดงค์นั่นก็ได้นั่นก็เป็นถ้ำน้อยเข้าไปได้ผู้ เป็นถ้ำน้อยเป็นหูเข้าไปได้พี่น้องเลย เป็นหูเป็นห้อยเข้าไปนะ เจ้าว่าหลายคนได้ว่าบริเวณนี้ฮะ แต่ก่อนเนี่ยพระหลายนี่ พระตะกี้ตะเก่าได้ นี่ นี่ก็ไปทำแบบนี้นะพวกเป็นหูไปเลย กระปองกระเปงไปได้ นี่คือประตูเมืองบางบดแล้วไอ้พี่น้อง นี่บริเวณนี้ ถ้ำพวงเลยเขาว่าถ้ำพวง นี่คือถ้ำพวง
ทางเข้าของเมืองบางบดนะครับด้านนี้ครับ เป็นรอยเจาะอยู่ตามหน้าผานะครับเข้าไปหมดแล้วของครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้นะไป ขึ้นด้านบน
ขึ้นเทิงบอก
ขึ้นทางพุทธ
ไปย่างก่อน
ขึ้น
ย่างก่อนเออย่างก่อน ย่างก่อน
นี่นะครับ เมืองลับแลครับ
นี่แหละประตูข้าหันหน้าไปนี่คือประตูเมืองละมงนี่ ประตูทางเข้าเมืองเขาเจ้าเหรอนี่ พระธุดงค์เพิ่นให้ฟังนะเพิ่นอยู่ในพระเพิ่งเลย เพิ่นบอกเล่าว่า เพิ่นนั่งสมาธิเห็นว่าหม่องนี่เป็นประตูเมืองบางบด แท้ม่วงก็คือเดียวว่าประตูเมืองบางบดถ้ำพวงอันนี้ หม่องนี่ นี่เนี่ยประตูเมืองเพิ่นแหละหม่องนี่พี่น้อง แต่ก่อนเขาเจ้าพระเอาอึดมันนี่มันหูห้อยนี่มีแต่ผู้พระหมดเขาเจ้าเอา กระป๋องกระเป่งนี่ สิมีพระโบราณพระตะกี้ตะเก่าพู้นแล้ว เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วคนเอาบ่แล้ว พระขี้ข้างบ่หรือว่าพระไม้ยอนะ หรือพระหินพี่น้อง มองนี่ เป็นหินจุเดียวได้เบิ่งแล้วก็เดี๋ยว คือเอาไปจุเดียวไว้มองโตเพิ่นจุเดียวไว้ได้เบิ่งแล้วก็ได้ ให้ได้ผู้ข้าก็จบคลิปพอสำนี้นะพี่น้อง